อย่าลืมเป้าหมายนะคะ สวัสดีค่ะ ครูแหวนนะคะ มีหลายคนมาบอกครูแหวนว่า โอ้อยากมีสำเนียงเจ้าของภาษาเลยนะคะ โอ้แต่ครูแหวนคิดว่าเป้าหมายนี้ก็อาจจะใหญ่เกินไปนะคะ ต้องตั้งเป้าหมายที่เหมาะกับคุณก่อน เป้าหมายที่แบบไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่ง่ายเกินไป ที่จะไม่ให้คุณท้อใจตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตั้งเป้าหมายในเรื่องสำเนียงแบบนี้ จะพูดเสียง L กับ R จนถึงชัดเจนนะคะ หรือตั้งเป้าหมายว่าจะคุยกับเจ้าของภาษาวันละ 5 นาทีหรือว่า 10 นาทีนะคะ หรือจะพูดคำศัพท์ที่รู้แล้วยังที่ชัดเจนให้คนเข้าใจมากขึ้นนะคะ เมื่อถึงเป้าหมายนั้นก็จะได้ตั้งเป้าหมายใหม่นะคะค่ะ ก็ฝึกสำเนียงเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องมีเป้าหมายใหญ่เกินไปจนถึงจะรู้สึกท้อใจไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ See you again.